You want?
ไอวอนเข้าใจ
You want เข้าใจ
ก็อย่างนี้แหละครับ สิ่งที่ผมตั้งใจจะนำเสนอ มันคือศิลปะแนวใหม่
일부러 팔레무용으로 그려졌다고.
เอาเป็นว่าผมจะบอกคุณว่า
ลำโพงขายไปจะร้อยอันแล้วน้องแน็ก
โอ้โห
อุ้ยขายดีมาก
ลำโพงจี๊ปนะคะ เป็นลำโพง outdoor นะคะ ไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เล่นได้ถึง สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ เป็น Wi-Fi Connection รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
มีสามสีนะคะ
มีสามสีนะ
เขียวแล้วก็เทานะคะ
아니 หนึ่งร้อยหกสิบราคาดีมาก
สีนี้คือเหมาะกับ
เออ
ราคาดี
สีนี้คือเหมาะกับแคมปิ้ง
มาก
แคมปิ้ง
มากอ่ะ
จริงๆ
นะคะ
สีนี้คือเหมาะกับแคมปิ้งมากอ่ะ
เที่ยวเขาใหญ่เอ่ยอะไรเอ่ย
จิ๊บ เจ็บอันนี้เจ็บ
เนี่ย
เจ็บ
เออ
บลูทูธเจ็บ
ใช่มีสามสี
กามิน
เจ็บ
ถามจริงๆ
ถามจริงๆ
อันเนี้ยถูกป่ะ
Yes, very two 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 two
ร้อยหกสิบบาทเนี่ยผมบอกให้เลยว่า เป็นราคาที่ไม่แพง
ไม่แพงจริงๆจิ๊บ
อ่ะพี่เปิ้ลร้อยหกสิบบาทส่งเท่าไหร่
ส่งอะไรค่าส่งเหรอ
ลำโพง บลูทูธแคมปิ้ง
เออบางคนได้ค่าส่งฟรีค่ะ
แบบพกพา
เก็บคูปองก่อน
ต้องเก็บคูปอง
จริงๆพกพาชอบต่อได้สองตัวแบบอนุกรมมาสำหรับแกจะกำกลางเป็นอันนี้แกอันอันนี้อะไรกี้
กิจกรรม
มาสำหรับกิจกรรมแกรงแจงเสียงเบสแบบสำหรับแบบลูหะการสั่นสะท้อนแบบ surround คุณภาพเสียงแบบไฮไฟรับประกันหนึ่งปีราคาหนึ่งร้อย
เจ๊
พกพาสักตัวจริงๆจริงๆพกพา
ขำอะไร บูลลี่เหรอไม่ได้นะ
very พกพาสักตัว
พกพาแบบนี้เลย
very good นะ
โอ๊ย
เดี๋ยว เดี๋ยว wait wait เดี๋ยวชาลี open song ด้วย
พกพาสักตัวจริงๆ
โอ๊ย พกพา
โอ้
มันสั่นสะเทือน
잠깐 만 제 가슴이 울리고 있어요.
ตอนนี้หน้าอกกำลังสั่นสะเทือน
You, you found, you listen, bang, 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 di, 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 di.
กูจะฟังดีไหมเนี่ยเอ๊ะ
ทุกคน listen ค่ะ
ทุกคนฟังที่นมฉันอ้า
Very พกพาพกพาสักตัวมากมากจริงจริงจริง
อ่าอ่าอ่า เชื่อแล้วเชื่อแล้ว I believe I believe you
I believe I can fly.
อ่า
I I believe I hear that. Yeah, okay. ทุกคนบลูทูธหนึ่งร้อยหกสิบบาททุกคนจริงๆราคาดีมากๆถูกมากๆทุกคนเสียนะคะอันนี้อันนี้จริงๆทุกทุกคนหนึ่งร้อยหกสิบไม่เข้าใจจริงๆ How can how can how can หนึ่งร้อยหกสิบ
อ่ะอ่ะนั่ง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 ขายเดี๋ยวเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อย เออเออเออ
you tell me?
เออเอาเอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่าก็ฟังไม่รู้เรื่องก็ซื้อในความไม่รู้เรื่องนี่แหละผมผมชอบนะผมรู้สึก ว่า
I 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 need to know.
ก็คือทำไมถูกรู้ป่ะ
Why why ถูกมาก
ไอ้เจโนเหมือนกันก็ก็ถูกกับกูนะ
รับประกันหนึ่งปีแล้ว
Because Bluetooth เจ็บอันนี้เจ็บ
เออ เออ
Bluetooth เจ็บ
เออ
Yeah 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 เจ็บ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  Bluetooth อายาอันนี้โห
สีเหมาะกับแคมปิ้งมาก
อ้อมอ้อมอ้อมอันนั้นอันนั้นเป็นอะไรบ้างอะบอกมาหน่อยดิ
สีครีมสวย
อันไหนนี่เหรอนี่บอก
อะไรคะ
อะไรบ้าง
ขายลิปเลยใช่ไหม
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะระหว่างระหว่างนี้เพื่อนๆกดกดตามใจหน้าผมคมหน่อยไม่ต้องตกใจพอดีว่าสี่วันนี้สองวันสามวันนี้กินเยอะมากนะครับอร่อยมากของเอฟ
เอาอันนี้ก่อน
ซีทุกคน
เอานี้ ก่อน
thank you teacher มากเลย you you for Charlie ก่อน
Thank you.
อ่า
now now ยังดอนหล่อ
มาสองรุ่น
อ้าวอันนี้อะไรก็ไม่ชอบ
อ้าวแล้วรู้ไม่รู้แล้วชอบได้ยังไงอ่ะ you don't know and why you ชอบอ่ะ you say อันนี้อะไร why you and กามินชอบอ่ะ
เอากลอสก่อนไหม
อ่า because I I I mean just just อันนี้อะไรทุกคน
อ๋
show you ทุกคน
ที่ลิซ่า
อ
show you อันนี้
ใช้ไง
อะไรก็ไม่ชอบ
เฮ้ยเมาอะไรมาเพราะว่าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ you นี่เอ่อ very good good อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรลมเอ็น
เราต้องเออ
ใช
You listen ดีๆลมเอ็น
่
ที่
ครับ
อ่า
ลิซ่าใช้ไงศูนย์หก
นี่ made in Korea.
ลมแรงพาลำแรง yes เออโอเค
Yes, yes.
อ่า
Yes, ลมแรง Korea Korea brand ลมแรง
อืมอืมอืม
ไม่เมื่อ ประมาณ
Yeah, yeah, yeah.
เดี๋ยวดูเขาจะหยิบ
เมื่อเดือนที่แล้วเราเอาลมเอ็นมาแล้วแบบขายดีมากแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าแบบซื้อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เลยมาให้อีกรอบนึงลมเอ็นนี่คือ Made in Korea นะคะมีสองรุ่นรุ่นนี้ลิซ่าใช้นะคะเนี่ย
โอ้โห
เบอร์หกศูนย์หก
อ่า I remember
ใช
อัน่นี้ very
You you you
อ่า famous popular in Korea
ใช่
Yeah.
ใช่ส่วนรุ่นนี้กามินชอบกามินใช้เบลอ
ไม่แล้ววันวันนี้ถูกแบบวันนั้นหรือเปล่า
ถูกค่ะ
เออ
อันนี้잠깐만 아 롬 and yes, yes ลมแรง
นี่ จะบอกว่าถูกกว่าบินไปซื้อที่เกาหลี
อืม อืมต้องถูกกว่าอยู่แล้วสิพี่เปิ้ลถ้าพี่เปิ้ลนั่งเครื่องบินไปคุณต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่มันแพงกว่าอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราไม่ต้อง
ถูกกว่าพรีค่ะ
pre-order ใช่ไหมพี่
ซื้อกลับซื้อฝากซื้อฝากซื้อฝาก
วันนี้ซื้อได้เลย
ซื้อได้เลย
วันนี้ซื้อได้เลยมีของส่งด้วยเลย
ใช่พร้อมส่งด้วยนะคะราคาแท่งละสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทลดเหลือ
ราคาดีมาก
อันนี้อันนี้ same same ค่ะ
แค่ สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท
อันนี้อันนี้ same ราคา
ลดไปสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ้าวขายกตก
ทุกคน อ่าโอเคโอเคอันนี้ทุกคน remember กามินชอบอันนี้ลมเอ็น
หน้าผม
ลมเอ็นกามินกับกระเป๋า
มามามา
มามา no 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 ไม่มา
you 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 for Charlie อันไหนอันไหนอันไหน boy อันไหน boy can use
อ่าโอเค I think you อันนี้ pink.
ดูนี่คือหน้าชาลีเนี่ย today เนี่ย don't make up everything เลย you you for ชาลีหน่อยโจกึม
You cream have?
No don't have
Why? I don't have cream. How many times say?
มันโหดอย่างนี้ว่าวันเนี้ยมาต่อต่อต่อ
อ้าว Rom and Glass อ่า Rom and Blur Putty Tint ความหนาแน่นปานกลางเกลี่ยเอือเกลี่ยง่ายและเรียบเนียนทำขี้ผึ้งที่ยุด
แต่
ยุนสำหรับ
wait wait one minute ถ้าถ้าคนไม่รู้ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนแล้วนึกว่าเป็นคนมานั่งขายของ
ทุกคนรู้ทุกคนรู้
อืม
ทาขี้ผึ้งที่ยุ่นยุบสำหรับการทายำเรียบเนียนและบล็อกทำขี้ผึ้งดูซับน้ำมันดูเม็ดสมบูรณ์หนึ่งสามพันนาเนมวนพอจีช็อกโกแลตบดน้ำหนักเบามากราคาราคาราคาสองร้อยเจ็ดสิบหกบาท You want?
ไอวอนเข้าใจ
You want เข้าใจ
เออไอ วอน
Why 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 ไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจพูดตรงๆก็ไม่เข้าใจแต่ว่าน่ารัก
ผมไม่ได้ไลฟ์ขายนาน
เออ
ตัวที่กามินใช้อ่ะจะเป็นรุ่นเบลอนะคะ รุ่น Blur Flush
อ๋อใช้แล้วจะเบอร์แบบนี้ใช่ไหม
Tint ใช่ใช่มันจะแบบ
이
ลิปมันจะออกแบบเบลอๆนิดนึงอ่ะตัวเนี้ย
อุ้ย
이 제품은 이, 이, 이거, 이거, 이거 퍼치, 퍼치. 롬앤 블러 퍼치 틴트. 이거는 블러셔도 사용 가능해요. 이건 진짜 느낌이 좋고 matte한 틴트라고 보시면 돼요.
ตัวนี้เป็น tint แบบ matte นะคะ
ใช่
ถ้าใช้สามารถใช้ทาแก้มได้ด้วย เนื้อเขาเนียนมากนะคะ
คือความเบลอของมันอ่ะจะบอกว่า
You, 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 you check, check, check.
มัน มัน
Very, very no, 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 no. 아니,
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนุ่ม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 
잠깐만. 바오, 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 바오 체크.
เบาๆ
You don't need.
เออ
바오, 바오 체크. 야, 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 야. 오케이, 오케이. 눔, 눔, 눔. 눔 가. 오케이, 오케이, 오케이.
มีสีให้เลือกสิบหกสีนะคะ
ตัวเนี้ยคือจะบอกว่าความเพราะมันเบลอมันก็เลยปกปกปิดริ้วรอยเล็กๆที่ริมฝีปากได้ดีอะค่ะ ตัวเนี้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเหลือแค่สองร้อยเจ็ดสิบหกลดไปสองร้อยบาท
ลดไปสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หล่อเลยว่ะ
นะ
นิดเดียว
ใช
คะราคาพิเศษ
ก็คือ
่
มากเลยนะ
อ่ะคือผมบอกง่ายๆว่าปกตินะถ้าคุณจะสั่งเนี่ยมันแพงกว่านี้แน่นอน
ใช่
วันนี้เหลือเหลือเท่าไหร่นะ
สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท ทั้งสองรุ่นเลย
อ่ะ
어, สีสวย
นะ
หนูได้สองร้อยหกสิบสอง
มากๆนี่อยู่มากมากๆอ่ะ
อ้าวของอ้อมได้ถูกกว่าอีก สองร้อยหกสิบสอง
อ่ะ
มามา
ใช่ ของเป็นเท่า
ไหนดูของตัวเอง
เราให้สาวๆในในไลฟ์เนี่ยช่วยยืนยันดีกว่าว่าถูกและดีจริงไหมดีถูกกว่า
โอเค
ถูกมาก
ปกติจริงไหม
อันนี้
เออ
อันนี้이 라인 이거 진짜 제가 제가 쓰고 있는 제품이거든요.
อันนี้กามินใช้เองใช้จริงนะคะ
야야야
อุ้ยของพี่เปิ้ลสองร้อยหกสิบสองเองอะ
นี่
อืม
เออน้องแน็กสองร้อยหกสิบสองเองอะ
เก็บเก็บคูปองก่อนนะคะ
이거 이거 진짜 이 제품 진짜 그 촉감이 정말 좋고요. 어, 막 이거 먼저 바르고 어, 촉촉한 거 바르고 싶으면은 이거 겉에 이거 바르면 되고 그냥 이건 그냥 쌩얼일 때 이것만 발라도 예쁘고요. 아무튼 롬앤 진짜 추천해요.
ก็คืออยากแนะนำตัว Rom&nd มากนะคะ ทั้งตัว matte เนี่ย ก็ทาแบบเนื้อสัมผัสเขาดีมาก ทาแล้วก็หลังจากที่ทาไปแล้วใครอยากให้มันชุ่มชื้นหน่อยก็ทาตัว gloss ทับอีกทีหนึ่งก็ได้
เนี่ย ชาลีอยากจะบอกว่าหลังจากที่ชาลีได้ลองใช้เมื่อกี้นิดนึงอ่ะ นุ่ม แล้ว ก็
No, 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 yeah, yeah, yeah.
หอม
หอม
หอมมากคือทาที่ปากเนี่ยแบบรสชาติพูดมาก
No, หอม หอม is just my hand.
นุ่มๆอื้อหือ
아 <laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้ only อันนี้ product หอม ต้องบอกว่าอันนี้หอม ต้องรสรสชาติอร่อย and หอม คือหลายคนเนี่ยถ้าใช้เนี่ยจะรู้เลยว่ากลิ่นหอมนะครับ แล้วก็แบบผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายผู้ชาย
이
ใช้ได้
ผู้ชาย
남자도 쓸 수 있다고.
ใช้ได้
Yeah, yeah, yeah.
อื
아니, 아니 จริงๆจริงๆ
ม
다시 นี่นี่กามิน you know กามินจริงๆชอบ
นี่ yes I know because you ได้ฟรี อื
공 짜로 받아서 좋아.
ม
No, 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 no. 아, 물론 공짜로 받은 것도 있지만 be, before
เขา รู้เลยรู้เลย
before 제가 이거 알기 전부터 제가 쓰던 제품이에요.
อุ้ยทำไมมันนุ่มอ่ะ
ก่อนที่จะมาไลฟ์ก็มีใช้อยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่คือต้อง
ไม่กามินเขาใช้อยู่แล้วตัวนี้
ต้องบอกว่าแล้วแล้วปกติ you ใช้อัน color อะไร เพื่อนๆจะแบบ follow follow you อ่ะบายแบบตาม you
원 래 쓰 시 던
아, 가민 컬러 첫 컬러 아니 two. 아, 아니 아니
อ่ะสองอันนี้เลย
number number 아, 아 six six number six 모비시 and number one 포멜로코. 이게 저한테 어울리는 컬러인데 이거 진짜 예뻐요.
สองสีนี้นะคะ มีเบอร์หกกับเบอร์หนึ่งที่ <coughs> เป็นสีที่เหมาะกับกามินแล้วกามินชอบมากนะคะ
ตัวนี้เพื่อนๆกดตะกร้าที่เป็นรุ่นเบลอฟาตินนะคะ
야야
รุ่นอะไรนะครับ
이 컬러
อย่าให้พูดบ่อยสิมันอ่านยาก
เออ
แล้วนักอ่านสิ
อ่านไม่ออกครับผมอ่านไม่ออกแล้วก็บอกอ่านไม่ออกเลยตัวผม
이렇게 두 가지 이렇게 두 가지 컬러 있는 데
คือรุ่นเบลอมันจะเบลอแบบรอยรอยริ้วรอยบนริมฝีปากให้ด้วย
อ่ะผมผมกามิน you know why why อันนี้มันแบบพอทาแล้วมันนุ่มๆ
มันจะไม่มีตกร่อง
I don't know why ทำไมมันนุ่มอ่ะ
눔 눔 눔눔 because 가민 제가 발라줘서.
มันเป็นเนื้อแมท
เพราะกามินเป็นคนทาให้ค่ะ
อืมอืมโอเคโอเค
야 야 야야.
คือ Rom&nd นี่มันคือมัน made in Korea นะคะ ถ้าแบบไปซื้อที่ตามแบบช็อปอะมันจะแพงกว่านี้นะคะ วันนี้ถูกด้วย แล้วเพื่อนๆบางคนได้ส่งฟรีด้วยนะ
아 마 메이크업 좋아하시는 분들이라면은 이 제품 아마 이제 코리아 어, 이 여자 아니, 한국 여자들 하나 하나쯤은 꼭 가지고 있을 거예요. 정말로.
ที่เกาหลีก็คือสาวๆแต่ละคนเนี่ยอย่างน้อยต้องมี Rom&nd หนึ่งแท่งติดตัว
이거는 그 뭐지 학생들 십 대 십 대들도 쓰고요. 십 대 십, 이십, 삼십, 사십, 오십 대 다 씁니다. 저희 엄마도 이거 쓰고요.
ก็คือแบบใช้ทุกคนทั้งตั้งแต่วัยแบบช่วงที่เป็นนักเรียนเด็กมหาลัยช่วงอายุยี่สิบสามสิบสี่สิบอย่างแม่ก็ใช้เหมือนกัน
แล้วเป็นนักเลงใช้ได้ไหม
깡패면 쓸 수 있냐고 요즘
깡 패? Oh, sure. Of course.
ชัวร์
มของก็ดีจริงๆ
이렇게 이제 찰리 입에다가 핑크를 발랐잖아요.
เหมาะกับผมมากสีชมพู
สีชมพู야
กามินดู price สิ
สีชม 이 리고 인 아니 gloss 이 아니 둥글 이렇게 둥근 모양은 gloss예요.
price
이렇게 네 모난 거는 matte하고 약간 부드러운 재질이라고 생각하시면 되고 이 동그라미는 gloss, lip gloss.
เติม
ก็คือถ้าแท่งที่มันเป็นเหลี่ยมๆอะค่ะสี่เหลี่ยมก็จะเป็นตัว
춤 춤.
matte แล้วก็ถ้าเป็นแท่งกลมเนี่ยจะเป็นตัวแบบ gloss
ตัว gloss
이 예.
ทาแล้วปากเงาเยอะแบบวิบวับวิบวับวิบวับเยอะเนี่ย
야야 야 아니 이렇게 하고
อ๋อ
อันอันเนี้ยอยู่ soft ๆก็ได้เวนอยู่งี้อยู่อยู่งี้ก็ได้กามินอยู่งี้อยู่งี้อยู่งี้โอเคอยู่ดักนี่ตกใจสวย
이렇게 컬러가 정말 이쁘죠? 이렇게 이 립글로스.
เนี่ยค่ะ
เอากินหมด
อร่อยเหรอ
อร่อย
ทิชชู่ทิชชู่
อันนี้ทาแล้วสีสวยมากนะคะ
อืม
아니 험, 험 알로에 험.
หอมอร่อย
หอมอร่อยมาก
야, 야. 네, 굉장히 이거는 뭐 새지도 않고 정말 좋은 제품이고 컬러가 진짜 이뻐요. 여러분들 이 제품 정말 싸니까 한번 써보셨으면 좋겠어요.
ตัวนี้ราคาดีด้วยนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนไปลองใช้
ย้ำอีกทีผมบอกให้เลยว่าผลิตภัณฑ์วันนี้เนี่ยอันนี้คือผู้ชายก็ซื้อไปให้คุณแฟนของคุณได้ซื้อไปแจกคุณพ่อคุณแม่ใครใช้ได้หมดเลยนะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงเดียวไม่ได้
แล้วก็ไม่หกด้วย
only girl boy ก็ can
캔, 캔, 캔!
เออพูดมากๆเลยนะครับทาใช้ดีมากๆเลย
ซื้อไปฝากคุณแม่ได้นะ
ตัว gloss เนี้ยค่ะมันเป็นเนื้อที่ไม่เหนียวด้วยนะคะแล้วก็สะท้อนแสงสูงด้วยแล้วก็
ไหนสมมุติผมลองใช้สีแบบนี้
รุ่นเนี้ยลิซ่าใช้เบอร์นี้นะคะเบอร์หก
เบอร์หกนะคะ
เพื่อนๆลองดูเบอร์หกค่ะเบอร์แบบที่ขายดีมากรอบที่แล้วขายได้หลายหลายหลายร้อยแท่งมากอันนี้พี่เปิ้ลเอามาให้อีกรอบนึงแล้วนะแล้วราคาเนี้ยแบบไม่ไม่ได้มาง่ายๆต้องรีบซื้อนะคะตุน
오, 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 สวย
จริงราคาลดเยอะมากนะคะ
ค่ะ ตุนมากตุนได้ตุนนะ
สวยสวย
สี่สิบห้าห้า
คะ
สวย
สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
มันดูหน้าตาสดใสขึ้นเยอะมากเลยนะคือวันนี้วันนี้แบบดูหน้าตาสดใสขึ้นเยอะมากเลยมันเป็นสีชมพูเลยแก้ม
เออนี่สวย
สีสวยมากๆทุกคน
ค่ะ
อืม
일단 이거는 오늘 컬러는 이 제품은 다 다
สวยทุกสีเลยนะคะ
กามินชอบสีไหนนะถ้าเป็นลิปกลอสอะค่ะ
กามิน
글 로즈 같은 경우에는 어떤 색상을 좋아하는 지
เพื่อนๆถาม ตัวลิปกลอสอะถ้าเหมาะกับผู้หญิง
여자한테 좀 추천 할 만 한 색상이
ใช้ได้ทุกวัน
아, 잠깐만. 음, 태국 분들 보통 피부색을 세- 생각을 해서. 아, 근데 다 이뻐요, 진짜. 무슨 제품을 써도 정말 다 이뻐요. 이거 컬러가 촌스러운 컬러가 아니라 다 진짜 어, 잘 만들었어요.
สีเขาจะทำออกมาดีมาก สีสวยทุกตัวนะคะ ก็แบบใช้ได้ทุกสีเลย
제가 한번 발라볼게요.
เดี๋ยวกามิน test ให้ดู
예, 제가
เทสให้ฟังได้ไหม
네?
혹시 보여주지 말고 들, 들어줄 수 있냐고 여쭤보셨어
들어줄 수 있냐고요?
요. 네, 보여주는 거. 그냥 농.